สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบและก็ธนบัตรนะครับ มาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับแชร์ความรู้นะครับแล้วก็เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายธนบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็น ชนิดราคาเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมีข้อมูลกันก่อนนะครับก่อนการสะสมว่าแต่ละแบงค์แต่ละเหรียญนั้น มีจำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับทางช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาฝากนะครับและอย่างที่เห็นในภาพนะครับวันนี้นะครับได้นำธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งได้ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ถือว่าเป็นธนบัตรอีกชุดหนึ่งที่สำคัญนะครับเป็นธนบัตร ที่ระลึกนะครับชุดแรกนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองนะครับนี่นะครับสำหรับแบงค์นี้เป็นแบงค์ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าออกมาให้ประชาชนจ่ายแจกแรกนั้นมีสองชนิดราคานะครับเป็นชนิดราคา หนึ่งพัน แล้วก็ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทครับแต่วันนี้ได้หยิบยกแบบชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทมาให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมนะครับมาดูข่าวสารกันนะครับถือว่าแบงค์นี้นะครับณปัจจุบันนี้ ถ้าบอกว่าได้เข้าสู่ระบบหมุนเวียนเช่นกันนั้นบอกได้เลยว่าทุกวันนี้หายากแล้วนะครับเพราะว่ามีการเก็บสะสมกันนะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกชุดนี้นะครับถ้าใครมีนั้นบอกได้เลยว่า มีเก็บเยอะๆนั้นดีแน่นอนนะครับสำหรับธนบัตรชุดนี้นะครับ นี่นะครับเป็นธนบัตรอย่างที่บอกนะครับธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยนะครับเนี่ยครับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์นะครับธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อบันทึกพระราชพิธีอันสำคัญไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นเองนะครับนี่ครับรูปภาพด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับนี่ครับ ธนบัตรที่ระลึกชุดนี้อย่างที่บอกนะครับมีสองชนิดราคาประกอบด้วยชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนะครับจัดพิมพ์สำหรับ หนึ่งพัน บาทนั้นจัดพิมพ์จำนวน สิบ ล้านฉบับนะครับและชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนั้นจัดพิมพ์จำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับนะครับนี่นะครับ ชนิดหนึ่งร้อยบาทนั้นอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านฉบับนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ก็ถ้านับกับจำนวนประชาชนชาวไทยแล้วก็น้อยอยู่นะครับ นี่ครับ มาพูดถึงชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับมีขนาดและลักษณะโดยรวมเช่นเดียวกันกับ ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเจ็ดนะครับก็คือแบบนี้นะครับที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้แบบหมุนเวียนนะครับนี่ครับ ลักษณะคล้ายกันแต่ว่าปรับโทนสีขึ้นนะครับ สีจะแตกต่างกันอยู่นะครับ ธนบัตรที่เลือกแบบนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะครับแต่นี้จะออกสีแดงนะครับนี่ครับ เนี่ยครับมีส่วนคล้ายกันกับ แบบสิบเก็บที่ใช้หมุนเวียนในปัจจุบันนะครับโดยปรับโทนสี โดยรวมให้เป็นสีเหลืองทองนะครับเนี่ยครับปรับโทนสีขึ้นมานะครับให้เป็นสีเหลืองทองนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะมีการแตกต่างกันอยู่นะครับระหว่างโทนสีนะครับก็จะเป็นแบบใหม่ที่เลือกนั้นจะเป็นโทนสีเหลืองนะครับ สีเหลืองทองนะครับ นี่ครับแบบเก่าก็อยู่ฝั่งนี้อย่างที่บอกนะครับนี่นะครับ ภาพด้านหน้าธนบัตรเปลี่ยนลวดลายบางส่วนนะครับอาทินะครับก็จะเปลี่ยนลวดลายออกบางส่วนนะครับ สำหรับ ภาพด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับเดี๋ยววางจัดวางให้ชมนะครับ นะครับแบบเก่ากับแบบใหม่นะครับ แบบใหม่เป็นแบบที่เลือกนะแบบนี้เป็นแบบที่เข้าสู่ระบบหมุนเวียนนะครับ ภาพด้านหน้านะครับธนบัตรเปลี่ยนลวดลายบางส่วนอาทิเปลี่ยนลายดอกห้ากลีบที่เบื้องขวาของพระบาทของพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับเป็นลายดอกพิกุลนะครับสำหรับภาพด้านหลังธนบัตรเป็นภาพการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครนะครับ นี่นะครับภาพด้านหลังนะครับ เป็นภาพเสด็จเลียบพระนครนะครับ นี่นะครับ นะครับภาพลวดลาย ด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นภาพการเสด็จราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสกลมาศนะครับตามโบราณราชประเพณีนะครับ ภาพการเสด็จออกสิงหบัญชรพระที่นั่ง สุดไทยสวรรค์ปราสาทนะครับและก็ภาพประสงค์นิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระชัยมงคลนั่นเองนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับรวมภาพ พระราชกรณียกิจไว้ให้ชมนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นสีเหลืองทองนะครับ ก็จะมี อย่างที่บอกนะครับ รูปดอกไม้ตรงนี้นะครับ จะเป็น รูปแบบสามมิตินะครับเวลาโดนแสงก็จะวิบวับวิบวับนะครับ การการปลอมแปลงอะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับมีจำนวนการผลิตสำหรับชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนี้ มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ยี่สิบล้านฉบับนะครับก็ถือว่าณปัจจุบันนี้ก็ถ้าบอกว่าเข้าสู่ระบบหมุนเวียนก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะครับก็มีการเก็บสะสมกันนะครับก็จะมีอยู่สามหมวดนะครับหมวดของธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนี้นะครับ มีเป็น ภาษาอังกฤษนี้ก็จะมีหมวด S แล้วก็หมวด K แล้วก็หมวด R นะครับมีอยู่สามระดับนะครับ อย่างที่ดูอยู่นี้ก็เป็นหมวด K นะครับนี่ครับ นี่นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครมีเก็บนั้นถือว่าโอเคมากเลยครับถือว่าดีมากนะครับใครมีเก็บธนบัตรชุดนี้นะครับเพราะว่าเริ่มมีราคาแล้วนะครับ เริ่มมีราคาซื้อขายกันแล้วนะครับทางออนไลน์นี้ถ้าบอกว่าตามทาง Lazada Shopee เนี่ยมีการลงฝากซื้อฝากขายกันถึง ฉบับหนึ่งก็ อยู่ที่เพิ่มขึ้นจากหน้าแบงค์นี่อยู่ถึงห้าสิบบาทนะครับเนี่ยครับถ้าซื้อกันก็อยู่ในประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าเป็นแบบแบงค์ ยู เอ็น ซี นะครับ แบบไม่ผ่านการใช้งานนะครับถ้าอย่างหมวดเชอย่างนี้นะครับ อย่างที่มีการลงขายกันก็อยู่ในใบหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นจากหน้าแบงค์อยู่ห้าสิบบาทนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเลขที่สวยหรือเลขตองเลขเรียงนะครับและเลขกระจกนี้ยิ่งจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายนะครับนำมาบอกไว้คลิปนี้บอกได้เลยว่า ธนบัตรชุดนี้นะครับมีราคาเพิ่มขึ้นจากหน้าแบงค์หน้าธนบัตรแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เริ่มหายากนะครับนี่นะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกนี่นะครับเพิ่งออกใช้เองนะครับเมื่อวันที่สิบสอง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องอัฐไทยเขาได้นำมาฝากไว้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับนำมาบอกข่าวกันนะครับแจ้งข่าวกันนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นอีกธนบัตรชุดหนึ่งนะครับที่บอกว่ามีราคาสูงกว่าหน้าธนบัตรแล้วนะครับ ใครมีนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับบอกว่าเลยว่ายิ่งเก็บเยอะยิ่งรวยเยอะนะครับสำหรับธนบัตรชุดนี้นะครับมีราคาแล้วนะครับกับธนบัตรที่เลือกสีเหลืองทองนี่ครับสวยงามนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับ ด้านในก็จะมีลายนงลายน้ำนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่สวยงามมากเลยนำมาบอกไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าก็ถือว่ามีราคาที่สูงขึ้นแล้วนะครับ กับธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ เป็นธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับแต่ว่านำออกเข้าสู่ระบบนำออกแลกจ่ายแจกก็เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับถือว่าเป็นธนบัตรอีกฉบับหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับใครมีเยอะนั้นถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่ใครได้แลกไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับณปัจจุบันนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับกับธนบัตรชนิดหนึ่งร้อยบาทนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับราคาซื้อขายกันนะครับ อย่างในระบบออนไลน์ที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันก็ ถือว่ามีราคาที่สูงขึ้นแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแบงก์ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลขเรียงเลขสวยนั้นยิ่งจะแพงกว่านี้อีกนะครับ ก็ถือว่ามีราคาที่สูงขึ้นแล้วนะครับฝากไว้เลยนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับสำหรับ ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทหรือจะเป็น หนึ่งพัน บาทก็ดีนะครับใครมีเก็บถือว่าโชคดีมากเลยนะครับคลิปนี้ได้นำมาฝากไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม